ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ลูกค้าทุกท่าน วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ไซต์คอนโดอารมณ์วงศ์อำมาตย์ค่ะ เป็นคอนโดหรูที่ตั้งขึ้นใหม่ณพัทยาเหนือนะคะ โดยที่ไซต์นี้ค่ะก็จะมีการใช้อุปกรณ์ของทางเราเป็นแบรนด์ แซด เค Tesco นะคะ เดี๋ยวทางเราจะเข้าไปดูในส่วนของตัวตู้ไม้กั้นก่อนค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวตู้ไม้กั้นค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะอำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้านโดยการใช้ตัวการอ่านป้ายทะเบียนจากกล้อง แอล พี อาร์ อ่านป้ายทะเบียนของแบรนด์เราค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเซตอ่านป้ายทะเบียนนะคะ ก็จะมีตัวกล้องส่องป้ายทะเบียนนะคะ มีจอ แอล อี ดี Display คอยแสดงวันที่แล้วก็เวลานะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของก็การบอกไซส์นะคะ หรือว่าการบอกพื้นที่ว่าตรงนี้ไซส์ไหน แล้วก็ถ้าตอนคืนค่ะ จะมีตัวไฟ แอล อี ดี ส่องป้ายทะเบียนช่วยด้วยค่ะ ไซส์นี้ก็จะติดเป็นตู้รุ่น บี จี เอ็ม พันนะคะ ดีไซน์สวยงามมีไฟ แอล อี ดี Display อยู่ข้างหน้าด้วยค่ะ คอยบอกสถานะจราจรของตัวตู้ไม้กั้นนะคะ นี้เราก็จะมาแนะนำตัว Automatic Parking นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่จอดรถของทางคอนโดนะคะ จะมีสองช่องจอดเข้าไปนะคะ จะเป็นลิฟต์ค่ะ ลงไปจอดเป็นพื้นที่จอดใต้ดินนะคะ เวลาขับเข้ามาเนี่ยเราก็ขับหันหน้าเข้าไปนะคะ
Wow.
ไปนะคะ เราจะเข้าเข้าไปในตึกค่ะ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็มีเลาส์นะคะ ที่อยู่ด้านบนชั้น ห้าสิบสี่ แล้วก็ ห้าสิบห้า ค่ะ ด้านบนก็จะมีสระว่ายน้ำอีกโซนหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลย อ่า มาค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นส่วนกลางอีกที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเกมรูมค่ะ ก็จะเป็นห้องจอยๆนะคะ สำหรับใครที่มีเพื่อนมาด้านล่างค่ะ สามารถมาจองห้องนะคะ มาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ค่ะ มี Access Control นะคะ สำหรับการจองทุกห้องเลย ต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Speed Lift นะคะ ของทางคอนโดนะคะ ก็จะขึ้นได้ทั้งหมด ห้าสิบสี่ ชั้นค่ะ โดยการขึ้นนะคะ สิบแต่ละชั้นเนี่ย เราจะใช้เครื่องสแกนใบหน้าค่ะ ในการ authen ว่าใครอยู่ชั้นไหน แล้วก็สามารถไปที่ชั้นไหนได้นะคะ ก็จะใช้เป็นเครื่อง Smart เอ ซี วัน นะคะ ในการขึ้นลิฟต์นะคะ ดูชั้น ห้าสิบสาม กันค่ะ เป็นสระว่ายน้ำข้างบนนะคะ เราก็จะเจอนะคะสระว่ายน้ำนะคะ ขนาดใหญ่ยาวมากเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นวิวนะคะ เป็นคุ้งน้ำแล้วก็ตรงนู้นเป็นเกาะล้านค่ะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำทอดยาวขนาดใหญ่นะคะ ตามความยาวของคอนโดเลยค่ะ แล้วก็เห็นนะคะ ในส่วนตรงนี้เราอยู่ที่พัทยาเหนือค่ะ ถ้าเรามองไปเนี่ยไปตรงโน้นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพัทยาใต้แล้วก็เป็นหาดจอมเทียนค่ะ จากเราขึ้นมาจากตัว private lift นะคะ ซึ่งเป็นสามชั้นขึ้นมานะคะ เราก็จะเจอกับห้องเราค่ะ ที่เราสามารถพาเพื่อนนะคะ เพื่อนบ้านของเราหรือเพื่อนของเราเนี่ยมา enjoy ข้างบนได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ทอดยาวนะคะ ไปจนถึงสุดนู่นความยาวของคอนโดเลยนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะเห็นวิวอะค่ะ วิวของตัวทะเลนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ค่ะในการมานั่งอ่านหนังสือนะคะ มานั่งคุยกันกับเพื่อนหรือว่ามานั่งทำงานได้ค่ะ ส่วนกลางก็จะเปิดแอร์ตลอดนะคะ ซึ่งถ้าเดินถัดไปตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องครัวเนี่ยสมมุติว่าเรามีการจัดเลี้ยงใช่ไหมคะ มีการจองพื้นที่มาก่อน ตรงนี้ค่ะจะมีประตูนะคะ ในการกั้นระหว่างห้องสันทนาการแล้วก็ห้องครัวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะขนาดใหญ่นะคะ มีอุปกรณ์นะคะ ที่เป็นในส่วนของจานชามช้อนให้เราใช้งานนะคะสำหรับลูกบ้านนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวบาร์ค่ะ ไว้ทำกับข้าวตรงนี้ได้ด้วย ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นที่ enjoy อีกด้านหนึ่งนะคะ มีโซฟาให้แล้วก็มีโต๊ะพื้นที่ค่ะ ให้เรานั่งทำงานนะคะ มองวิวสวยๆ ซึ่งไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าเรามองไปค่ะ จะเจอในส่วนของปราสาทนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวของพัทยาเหนือค่ะ ส่วนกลางนะคะของอารมณ์วงศ์อำมาตย์ค่ะ ซึ่งตรงนี้เขามี facility อย่างดีเลยนะคะ อย่างลูกบ้านนะคะเขาก็จะมีในส่วนของการจองนะคะ ถ้าอยากตัดผมเนี่ย ตรงนี้ก็สามารถจองมาได้เป็น private zone นะคะ ซึ่งทางลูกบ้านเองอะค่ะ สามารถมาตัดผมที่ห้องนี้ได้นะคะ แต่ว่าต้องจองนะคะ ก็จะให้ความหรูหรานะคะ มีกลิ่นหอมของตัวอโรมานะคะ มีความ luxury เราสามารถให้ช่างอะค่ะ มาตัดผมที่นี่ได้ โดยที่ลูกค้าเนี่ยสามารถพาช่างอะค่ะ มาตัดผมที่ส่วนกลางตรงนี้ได้นะคะ โดยอุปกรณ์ของเราค่ะ ก็จะเป็นตัว security นะคะ เป็นตัว Mac นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัว emergency นะคะ ตรงนี้ในกรณีที่ออกไม่ได้แล้วก็มีตัว exit switch no touch นะคะ ส่วนตัวเครื่องสแกนค่ะของทั้งโครงการเนี่ย ก็จะเป็นตัว Smart เอ ซี วัน ตัว คิว อาร์ Code นะคะ ซึ่งทางลูกบ้านเองเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้ตัวแอปพลิเคชันในการสแกน คิว อาร์ Code ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องสปานะคะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้ามาท่านเดียวค่ะ สามารถที่จะเข้ามาทำสปาที่ห้องนี้ได้นะคะ ก็จะมี access ให้ทุกประตูแล้วก็มีในส่วนของตัวสุขภัณฑ์นะคะ มีพวกอ่างล้างมือนะคะ มีห้องน้ำนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาใช้งานตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งทุกห้องมีห้องอาบน้ำทุกห้องนะคะ ค่ะห้องต่อไปสมมุติว่าเรามากันเป็นคู่ค่ะ ถ้าเรามากันเป็นคู่นะคะ เราสามารถที่จะใช้ห้องนี้ได้ก็จะมีสองเตียงนะคะ ซึ่งทั้งสองห้องอะค่ะ ก็สามารถจองนะคะมาก่อนได้นะคะ เป็น private มีความ luxury ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยก็จะติด access control ทุกห้องเลยนะคะ ต่อไปเราก็มาดูห้องเด็กกันนะคะ ถ้าใครมีลูกมีหลานนะคะ ก็สามารถที่จะจองนะคะ พาลูกเนี่ยมาเล่นที่ห้องนี้แล้วก็เพื่อนของลูกๆค่ะ มาใช้ส่วนกลางของที่คอนโดได้นะคะ ซึ่งทางคอนโดเองอะค่ะ ก็จะจัดนะคะ ตัวพื้นที่ไว้ให้น้องๆนะคะ มีพวกของเล่นเสริมพัฒนาการ แล้วก็มีในส่วนของตัวที่เป็นนะคะบ้านบอลให้น้องๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำให้ด้วยนะคะ ในส่วนห้องของเด็กค่ะ เรามาดูห้องน้ำกันนะคะ ของห้องน้องๆนะคะ ก็จะเป็นชักโครกจิ๋วนะคะ มีสองห้องให้น้องๆ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูในส่วนของโซนที่เป็นฟรีค่ะ ไปดูทะเลกันนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะมีในส่วนของส่วนกลางที่เป็นสระว่ายน้ำนะคะ ซึ่งทางผู้ใหญ่เองหรือว่าทางน้องๆเองเด็กๆเองค่ะ สามารถใช้สไลเดอร์ของส่วนกลางได้นะคะ ตรงนี้ก็จะความลึกประมาณ หกสิบ เซนค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทะเลกันของที่นี่นะคะ เป็นสระ private นะคะ เป็นพื้นที่เอ่อตัวหาด private ของทางลูกค้าหรือลูกบ้านที่นี่นะคะ ซึ่งหาด private ของเรานะคะ เวลาจะเข้าออกการใช้งานเนี่ยต้องมีการสแกนเข้าออกก่อนทุกครั้งนะคะ มีการติดในส่วน Access Control แล้วก็มีผู้ดูแลอยู่ด้วยค่ะ ก็จะเจอทะเลแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้เราก็จะมาดู Security นะคะ ก็จะเป็นเครื่อง Smart เอ ซี วัน นะคะ ซึ่งใช้ในการสแกนใบหน้าทาบบัตรและสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้นะคะ ในการเข้าออกพื้นที่นะคะ ส่วนตรงนี้เข้ามาข้างในค่ะ ก็จะเป็นฝั่งขาออกนะคะ ฝั่งขาออกเนี่ยเราก็สามารถที่จะโบกตัว Exit Switch ออกไปได้นะคะค่ะ เวลาเข้าออกนะคะ ก็ปิดประตูได้ เป็นแม่เหล็กล็อกนะคะ เวลาออกก็สแกนเข้าสแกนออกค่ะ จะพาไปดูในส่วนของส่วนกลางอีกที่หนึ่งเป็นคาราโอเกะนะคะ แล้วก็เป็นห้องฟิตเนสด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว Access Control นะคะ นอกจากว่าเราติดประตูธรรมดาแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถติดประตูกระจกบานเปลือยได้ด้วยนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ฟิตเนสของส่วนกลางของที่นี่ค่ะ ดูห้องโยคะกันนะคะ ส่วนกลางของที่นี่ก็จะมีโยคะให้กับทางคุณผู้หญิงเล่นด้วยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เล่นพิลาทิสนะคะ มีสองชุด สามารถชวนเพื่อนมาเล่นได้ค่ะ ส่วนกลางของที่นี่มีคาราโอเกะนะคะ สามารถเชิญแก๊งเพื่อนมาได้นะคะ เป็นโซฟายูค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกให้นะคะ สังเกตทุกห้องจะมี Access Control หมดเลยนะคะ เป็น Security มากค่ะ แล้วก็ทุกๆห้องส่วนกลางของที่นี่นะคะ ก็จะต้องจองก่อนทุกครั้งค่ะ ไม่สามารถ walk in ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นห้อง private show ค่ะ หรือห้องดูหนังของเรานั่นเองค่ะ ตามมาเลยค่ะ ก็จะมีโซฟาขนาดใหญ่ให้สองชุดนะคะ นิ่มมากเลยค่ะ นอนได้เลยค่ะ <laughs> นะคะ แล้วก็จะมีจอขนาดใหญ่ค่ะ ไม่แน่ใจว่ากี่นิ้วนะคะ แต่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีลำโพงสตูดิโอให้นะคะ ก็สามารถชวนเพื่อนนะคะ มาดูหนังได้นะคะ ที่ส่วนกลางตรงนี้ค่ะ มี Access Control ทุกห้องนะคะ Security ค่อนข้างสูงเลยค่ะที่นี่ จะว้าวนะคะ เป็นห้องกอล์ฟ simulator ค่ะ ใครอยากตีกอล์ฟเนี่ยก็สามารถมาที่ห้องนี้ได้เลย ในส่วนของตัวห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องกอล์ฟ simulator ค่ะ เข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นในส่วนของพื้นที่ในการตีกอล์ฟนะคะ ซึ่งในห้องค่ะก็จะมีโซฟาขนาดใหญ่ให้สองที่นะคะ มีในส่วนของตู้แช่ไวน์ด้วยนะคะ มีแก้วไวน์ให้นะคะ ในส่วนกลางตรงนี้เราก็สามารถจัดเตรียมมาได้ แล้วก็มีโซฟาตรงนี้อีกที่หนึ่งนะคะ เอ้ย จะมาตีกอล์ฟหรือจะมานอน <laughs> ทุกห้องนะคะก็จะมี Security ที่เป็น Access Control ทั้งหมดนะคะ โดยเราใช้ แซด เค Teco นะคะ เป็นแบรนด์ที่ทางเราขายนะคะ ติดตั้งที่นี่ค่ะ เป็น High Security ค่ะ